ครับที่บ้านเขาก็ธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษแล้วก็แบบความพิเศษมันอยู่ที่นี่เพราะว่าเราไม่ได้เราเราคิดว่าในอนาคตเราเราเราสร้างได้
อืม อ่า อืม
เราก็บอกว่าแบบ เราหา เราคงหาคนแบบนี้ไม่ได้
คุณพูดกับเขา
ใช่เพราะว่าแบบประเด็นคือว่าเราเราเป็นคน คนที่ต่างกันจริงๆเพราะใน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 ใจผมเองเนี่ยคือยังไงก็ตามชีวิตคนเรามันไม่ได้สมบูรณ์แบบ
อืม อืม
แต่ถ้าอยากจะอยู่แล้วให้มันครบให้มันพร้อมเราก็หาไอ้ส่วนที่มันขาดหายไป ไปหาเขาที่บ้านคือหนึ่งคุณพ่อคุณแม่เขาก็อยู่แหละแล้วก็แบบเออนั่นนู่นนี่เออแวะมาเซฮัลโหลเพราะว่าแบบเพิ่งถ่ายงานเสร็จแวะมา ก็นั่งอยู่ที่บ้านดูทีวีกันอะไรกัน แล้วก็ล่วงไป ล่วงไปเลย
คุณ
น็อกหลับ
น็อกหลับไปเลยเช้ามาก็แบบ อืมไม่ใช่บ้านเรา สักพักเขาก็มาพร้อมกับจานอาหารเช้าผมหลับอยู่ที่โซฟา บอกแม่ก็ถามว่าเออเป็นไงเป็นไงบ้างลูกอะไรเงี้ยแล้วก็ครับ ขอโทษด้วยครับเฮ้ยแบบไม่เป็นไร
อืม
มันตื่นมันมันมันเขินนะ
หรอก
เขินไอ้ไม่
ตื่นมาแล้วมันไม่ใช่บ้านเราอ่ะ
แล้วคือเราเราก็แบบ โอ้ยแบบ แต่ว่าสิ่งที่เราได้รับจริงๆเราก็เลยบอกมองมองว่าแบบ เรา เราโตมาอย่างที่พี่หอยบอกอะผมไปเที่ยวผมไปไหนมาไหนคนเดียว
อ่า อืม
ในวันหนึ่งคือไม่ใช่ว่าที่บ้านเราแบบคุณพ่อคุณแม่ผมจะไม่เลี้ยงดูผม
อ่า
แต่ว่าโอเคมันเป็นหน้าที่ของแม่บ้าน
อืม
แต่วันหนึ่งแบบ พอเขาทำให้แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ
Family นี้อบอุ่นจังเลยอย่างนี้ไหม
เออ
เราเอออย่างนั้นอ่ะ
อยากอยู่ที่นี่
อืม
เราก็แบบแล้วถ้าจะยังไงต่อไปในอนาคตคือเราจะหาได้ไหม
อืม
เราก็เลยตัดสินใจก็คิดอยู่ว่าแบบมันจะเร็วไปไหม กับคำถามที่ว่าแบบ ออกเดทหกวันแล้วจะแบบแต่งงาน เราก็เลยคิดอยู่ว่ามันไม่มีหรอกครับกับทุกที่มันก็คนจะเป็นแฟนกันก็เลิกกันได้คนเป็นเพื่อนกันก็เลิกคบกันได้คนเป็นสามีภรรยาก็เลิกคบกันได้เลิกหย่าร้างกันได้
อืมโอ้ อ่า
ทุกอย่างมันมีหมดแหละแต่ว่าคือประเด็นมันอยู่ที่เราแค่ว่าถ้าเรายอมรับปรับตัวได้มันก็ไปต่อได้
อืม
อืม
แล้วพี่เอ่ยยังไง
เออ
ขอแต่งงานหกวันน่ะ
เขาไม่ตกใจเหรอ
ก็ขอก็ขอก็บอกว่าแบบ
<laughs> ถ้าพี่ผู้ชายเดทหนูหกวันแล้วขอหนูเฟดเลยนะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ต้องหวังสมสมบัติหวังอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นเชิงลึกอ่ะ
เออเออ เออเชิงลึก
คือจะมองตื้นเขินไม่ได้เด็ดขาด
แต่ว่าบ้านเขาก็ธรรมดาครับที่บ้านเขาก็ธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษแล้วก็แบบความพิเศษมันอยู่ที่นี่เพราะว่าเราไม่ได้เราเราคิดว่าในอนาคตเราเราเราสร้างได้
เจ๋งนะ อืม อ่า อืม
เราก็บอกว่าแบบ เราหา เราคงหาคนแบบนี้ไม่ได้
คุณพูดกับเขา
ใช่เพราะว่าแบบประเด็นคือว่าเราเราเป็นคน คนที่ต่างกันจริงๆเพราะใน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 ใจผมเองเนี่ยคือยังไงก็ตามชีวิตคนเรามันไม่ได้สมบูรณ์แบบ
อืม อืม
แต่ถ้าอยากจะอยู่แล้วให้มันครบให้มันพร้อมเราก็หาไอ้ส่วนที่มันขาดหายไป
อืม
แต่คำว่าไอ้ส่วนที่มันขาดหายไปอ่ะคุณต้องถามก่อนว่า คุณรู้หรือยังว่าคุณขาดอะไร
ครับ
ก็ทุกคนถามอ้าวแล้วมันต่างกันไง ก็เขาไม่อยู่ในวงการเหมือนผมเขาไม่ได้เข้าใจเขาไม่ได้ต้องมาออกงานเขาไม่ออกหน้าออกตาเขาไม่ทำอะไรสักอย่างเลยที่แบบ
อืม มันก็ดีนะมันเป็นการ balance ชีวิตเหมือนหยินหยางอ่ะ
อืม
เออ
อืมก็โอเคไม่แปลกที่เขาจะไป
ไม่ คือคือจริงๆผมทราบคุณก้อยอาจจะประมาณหนึ่งแต่ผมเชื่อคนที่ตกใจมากกว่านั้นคือพ่อคุณพ่อคุณแม่เขาก็ต้องตกใจด้วยป่ะฮะ
ก็ก็ตกใจ